วันนี้ทุกคนขา พี่เอจะมาทำพะโล้โชว์ทุกคนนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนขา สามเกลอเลยค่ะ ตัวนี้เลยนะคะ เยอะๆเลย ดุ้งๆเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ แบรนด์โยนะคะ พี่เอหามาเพราะว่ามันมีน้ำมันอยู่ในนี้แล้ว เราไม่ต้องซื้อน้ำมันให้เปลืองตังค์นะคะ หอมมากค่ะ หอมมากเลยค่ะ หอมรากผักชี หอมพริกไทยนะคะ ผัดให้สามเกลอแตกมีกลิ่นหอมนะคะ เขาเรียกแตกมันนะคะ แล้วสามเกลอนี้นะคะ นอกจากทำหมูพะโล้แล้วยังต้มผัก หรือว่าหมักทอดอะไรได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ต้มผักแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา ด้วยสามเกลอยี่ห้อโยนะคะ พี่เอได้มาตัวเดียวจบทุกอย่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เทหมูเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ หมูของพี่เอก็เป็นหมูสามชั้นดุ้งๆนะคะ นุ่มละลายในปากนะคะ น้องหมูเด้งของพี่เอนะคะ ให้สามเกลอเข้าไปเลยนะคะ เครื่องแกงสามเกลอบายโย หอมกลิ่นรากผักชี แล้วก็กระเทียมพริกไทย ในน้ำมันรำข้าวด้วย สามารถต้มผัดแกงทอดนะคะ และที่สำคัญคือราคาเพียงกระปุกละ 119 บาทเท่านั้นค่ะ ช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ พี่เอก็ไปซื้อที่ foodland ทุกสาขาเลยค่ะ ปิงปิงซูเปอร์มาร์เก็ต เชียงใหม่ทุกสาขาด้วยนะคะ แล้วเดือนหน้านะคะ เดือนตุลาคมจะมีวางจำหน่ายที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตทุกสาขานะคะ ส่วนช่องทางออนไลน์นะคะ ไปที่ Shopee ได้เลย พินโย Foods นะคะ TikTok พินโย Foods เหมือนกันนะคะ Facebook นะคะ พินโย Foods เหมือนกันค่ะ ติดตามข่าวสารหรือว่าช่วงจัดโปรโมชั่นต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook พินโย Foods ค่ะ ดูหมูสิคะ ดุ้งมากเลยค่ะ น้องหมูเด้งนะคะ เด้งดึ๋ง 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 เด้งดึ๋งนะคะ น้องหมูเด้ง เด้งดึ๋ง เด้งดึ๋ง เด้งดึ๋งนะ